ดีค่ะทุกคนจะมา มาคิดกันนะคะ วันนี้ก็ จะขอเป็น น้องน้ำแข็งนะคะ แต่วันนี้ต้องรีบทำและ มันก็เป็น วันเดิมที่เราเพิ่งอัดไป อันนั้นนั่นแหละ อันนี้ก็ขอทำเป็น อี พี สองนะคะ คราวนี้มี มีขาติดมาด้วยนะคะ มีขาน้องติดมาด้วย น้องมีขาแล้วนะคราวนี้ แล้วก็ น้ำแข็งละลาย ชิวชิว นี่ อันนี้ตาของน้อง เบอร์ น่ารักดีอ่ะ ใส่หมวกปาร์ตี้ด้วย ปึ๊บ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  น่ารัก ดูน้องดิ แล้วคราวนี้เราก็จะไม่พากย์เสียงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะได้ยินเสียงอย่างอื่นอย่างเสียงระบายสีหรือว่าเสียงที่รบกวนออกมาจากข้างนอกนะคะ ขออภัยนะคะที่เป็นเสียงที่รบกวนออกมาจากข้างนอก เพราะว่าที่บ้านเราก็ไม่ได้อยู่ในซอย มันก็ไม่ใช่บ้านเราหรอก มันเป็นบ้านของพี่เรานั่นเอง แล้วถ้า บ้านพี่เราหลังบ้านน่ะ กำลังปลูกบ้านใหม่อยู่จะเสร็จแล้ว ก็แค่วางเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่าราคาบ้านนั้นน่ะ มันแพงมาก อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าเท่าไหร่ แปดล้าน เป็นไง แพงไหม บอกไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมันหรูมาก เมื่อวานเราไปดูมาแล้วอะ เราก็ไม่ได้ไปดูทุกวันนั่นแหละ เกือบทุกวันเลย เราก็ไม่ได้ไปดูเป็นหลายเดือนแล้ว มัน แบบมันดีขึ้นมาเยอะมาก บ้านนะเนาะ อ่ะน้ำแข็งน้อง น้ำแข็งน้องใกล้จะเสร็จแล้ว แต่เราจะยังรอนิดนึง น้ำแข็งแบบน่ารักเวอร์ เบอร์สิบ ถ้าให้เลือกคะแนนได้เราให้เต็มสิบนะ ก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะพูดอะไรต่อดี งั้นเดี๋ยวลง ไปลง ตายจ้า น่ารักมาก ฟองน้ำแข็งของเรา ต่อไปเป็นสีน้ำเงินเข้มนิดนึงนะ เราก็จะมาเป็นขาน้อง แล้วก็เอาสีน้ำเงินเข้มเนี่ย มากรอบรอบ อีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ คนที่ชอบดูคลิปของเราก็ดูบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเช่นเดิม เดี๋ยวเรามาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแนวอื่น เดี๋ยวเราทำให้แต่ว่าต้องบอกมาด้วยนะว่าอยากให้เราทำคลิปแนวไหน แนวเล่นเกมเราก็ไม่ได้ค่อยได้ทำหรอก เพราะว่าเราอัดวิดีโอไม่ค่อยได้ค่ะ พอเราเรานั่นแหละอัดตอนกลางคืนไม่ได้ เพราะว่า แล้วเรา ตอนนี้เราไม่ได้คุยกับใครในไลน์เลย เพราะว่าเราเข้าไลน์ไม่ได้ คือตอนนั้นเราพอเราเข้าไลน์ไปใช่ปะ มานะก็จะขึ้นคำว่า บริการ อะไรก็ไม่รู้อะ ไลน์ของเรามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเข้าไลน์โทรหาคนอื่นไม่ได้ แล้วเราก็สัญญากับเพื่อนเราไว้แล้วว่าเราจะเล่นด้วยกัน โทรหากัน นั่นก็ก็คือในป่า แล้วก็อดเล่นแล้วเราก็ไม่ได้คุยกับเขาว่า ไม่ได้ไปไลน์บอกด้วยว่าวันนี้ไม่ว่างอะไรแบบนี้ อยากจะบอกแบบว่า อยากจะบอกเขาในคลิปนี้นะว่า ไม่มีอะไร แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณและก็บอกว่า วายโดนหลอก <laughs> แล้วเราก็มีคลิปอีกคลิปนึงเป็นคลิปเกมนะคะ มันก็จะ เป็นคลิปเกมเกี่ยวกับเรื่องปลูกสวน สัตว์เลี้ยงนั่นเอง มันก็จะตลกตลกนิดนึงอะเนาะ เดี๋ยวจะมาลงให้เลยนะ แต่ตอนนี้เราขอให้ขอให้มันเสร็จไวๆก่อนได้ไหมเนี่ย แต่คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะอุ้ยคลิปนี้ก็น่าจะสั้นอยู่ นิดนึงเนาะ เพราะว่า ยังไงมันก็ยาวอะทุกคลิปของเรามันก็ยาวอยู่แล้วถ้าเป็นวิดีโออะ กับ สฟารี โอ้ย ทุกคนเราจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะได้ไปเล่นเกมกับพ่อ พ่อเราแล้วจ้า แบบดีมาก ดีจอย เราสงสัยมากว่าทำไมทุกคนถึง ชอบดูคลิปเรากันหรอแต่มันก็ดีแล้วที่ทุกคนชอบดูคลิปเรา ว้าย โอเคประมาณนี้ได้ แล้วก็ บูม เสร็จแล้วจ้า น่ารักไหม เราทำมาสี่อันแล้วสกุชี่ทำเองหมดเลยนะ ทุกคนชอบอันไหนกัน เอานี้แบบที่หนึ่ง ชอบแบบที่หนึ่งก็ แชทมาอันหนึ่งนะคะ อันนี้แบบที่สองนะคะ ใครชอบแบบที่สองก็แชร์มาบอกเลยนะ แบบที่สามเป็นลายดอกไม้นะคะ และแบบสุดท้ายเป็นแบบที่เราเพิ่งทำกันไป ถ้าส่วนตัวลายเราก็จะชอบเป็นลายตัวนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อของมัน ก็จะเป็นเนื้อตัวนี้ เนื้อนะคะ เนื้อของตัวนี้มันก็จะมีความนุ่มสโลว์ นะคะ คือมัน เอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนมันปล่อยมากสามอันเนี้ย ยิ่งปล่อยเท้ากันยิ่ง เอ เอส เอ็ม อาร์ อ่าทุกคนทุกคนว่ามันคุ้มปะ เราซื้อที่สแกนมา ที่โรงเรียนเรา สิบห้าบาท สามใบ แต่มันมีความวิบวับอะ สวย แต่สิบห้าบาท เยอะมาก โอเคทุกคน เม้นมาบอกด้วยนะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย